ในมื้อนี้จั่งแม่นดีใจหลาย แม่ใหญ่บ่เคยพ้อจักเทื่อ บ่เคยเห็นจักเทื่อ เพิ่นก็ดั้นด้นออกมาฮอดจนฮอดจนถึง มามื้อนี้เพิ่นว่าให้ลำเบิ่งจักกลอนสองกลอนว่าซั่น สิไปรอดอยู่บ่ลาวว่า ก็เลยขีนศรัทธาเพิ่นบ่ได้ สิลำหยังว่าติ สมัยซุมื้อนี้เพิ่นว่ายาเสพติดมันทะลักเข้ามาสถาบันศึกษา สถาบันศาสนา เข้ามาเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ข้าก็เลยลำต้านภัยยาเสพติดจักหน่อย
ฝากเป็นของขวัญ
เอา เว้าจังซี่ซะเถาะเนาะ อีพ่อครูบาอาจารย์ก็ได้ ขอโทษขออภัย คันมันผิดมันพลาดก็ได้ และแม่นว่า เดี๋ยวนี้คันฟังเอาถ้อนก็ฟังก่อนสันแต่ง ฟังเอาถ้อนฟังก่อนสันแต่ง ปฏิวัติกล่าวแจ้งผู้ดังหาโป่งส่งเสียง เพื่อให้พวกพี่น้องท้องถิ่นไทยอีสานพัฒนากันไปสู่แนวแถวสั้น มีหลายอันขายซื้อพอประทังเลี้ยงชีพ พอให้พวกพี่น้องเฮาได้อยู่กิน ทุกสิ่งสิ้นนายกรณรงค์ให้ป้องกันนี่พวกยาเสพติดสู่อันให้หายสิ้น คันไผกินไผค้า เซาสาเลิกยาบ้านเมืองนับมื้อก้าวเจริญขึ้นหงใส เห็นบ่พ่อเจ้าหน้าที่เพิ่นสู้กับชาวดอยโมงป่า คราวสมัยขุนซาไผกะคงสิฮู้เลวสู้ต่อกัน จนสมุนใหญ่น้อยแตกพ่ายกระจายหนี ความชายแดนไทยลาวข่าวมาแต่คราวนั้น เห็นบ่พ่อเจ้าหน้าที่เพิ่นเอาเข้าหลักประหารสังเวย พร้อมยาบ้าตั้งหลายหมื่น เห็นแล้วเป็นตาตื่นกอดกันนอ น้ำตาพังยาวๆ เป็นน่าเวทนา คันบ่ขายบ่ค้าชีวิตก็ยังยาว บ่ทันถึงคราวตายสิอยู่ไปหลายมื้อ ถือว่าความจนนี้มีมาตั้งหลายบ่อน คิดสังหอมเบิ่งถอน ผู้เพิ่นจนกว่านี้ยังพอได้อยู่กิน เพิ่นจับได้แล้วก็สิ้นทุกสิ่งที่หามา ฮอดชีวาของโตบั้นปลายถึงยิงเป้า บ่ควรเอามาใช้ มาใช้สิรวยไวก็ตามซ่าง บ่ควรไปรับจ้างเอายาบ้าส่งเขา สีหน้านวลม่วนไว้สาก่อนเท่านี้
โอ้ เสียงดี เสียงดี